วันนี้เมื่อสองปีก่อนนักร้องลูกทุ่งหมอลำสาวมาดเมกะแดนซ์เจ้าของเพลงฮิตดาวมหาลัยถูกนำตัวจากจังหวัดสระบุรีส่งห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลกรุงเทพเพราะมีอาการครรภ์เป็นพิษขั้นรุนแรงส่งผลให้มีเลือดออกในสมองต้องผ่าตัดคลอดลูกอายุครรภ์เพียงหกเดือนออกพร้อมทั้งผ่าตัดสมองเพื่อระบายเลือดด้วยหลังผ่าตัดทั้งแม่และลูกรอดตายราวปาฏิหาริย์โดยน้องแก้มใสลูกสาวต้องอยู่ในตู้อบนานหลายเดือนเพื่อให้ร่างกายมีพัฒนาการเต็มที่ขณะที่สาวมาศก็ต้องผ่าตัดสมองอีกครั้งเพราะมีอาการติดเชื้อหลังพักรักษาตัวอยู่เกือบปีปัจจุบันสาวมาศก็กลับมาร้องเพลงมอบความสุขให้แฟนเพลงได้แล้วขณะที่ลูกสาวก็ออกจากตู้อบสู่อ้อมอกพ่อแม่ได้แล้วเช่นกันค่ะนางแบบสาวทรงโตแอนนา นิโคล สมิธเสียชีวิตอย่างกระทันหันที่โรงแรมหรูในฟลอริดาสหรัฐอเมริกาวันนี้เมื่อแปดปีที่แล้วโดยหกสัปดาห์ต่อมาแพทย์รายงานผลการชันสูตรว่าสาเหตุการเสียชีวิตของนางแบบเพลย์บอยวัยสามสิบเก้าปีมาจากการเสพยาเกินขนาดนั่นเองค่ะ